มาเทคนิคการ mute สายแบบ John Mayer ไหมครับกรีดสายอุดสายอ๋อ มันไอตรงเทคนิคพวกนี้มันไม่ใช่มันมันมันเป็นเทคนิค Strat อยู่แล้วฮะมันเป็นเทคนิค Strat อยู่แล้ว มันเหมือนมันไม่ใช่ของ Mayer หรือของใครเลยมันเป็นเทคนิคแบบเนี้ย ก็คือแทนที่เราคือ Strat เนี่ยมันเป็นกีตาร์ที่ มันเป็นกีตาร์ที่ soul อ่ะมันไม่ถึงว่าคำว่า soul หมายถึงว่ามันมันมันแบบ มันเป็นกีตาร์ที่มัน ที่มันมันกีตาร์แบบพูดมันเป็นคือถ้าเป็นเกือบคนคือคนแบบคือคนที่พูดไม่รู้เรื่องเก่งอ่ะคือคือคือหมายถึงว่าเหมาะกับการที่พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ คำว่าพูดไม่รู้เรื่องหมายถึงว่า มันจะมันจะมันจะออกเสียงแบบนี้ดีมันจะไม่เหมือน Tele ที่มันออกเสียงแล้วมันแบบจี๊ดเต๊กแต่แบบมันจะออกแบบ คมอ่ะไอ้คำว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า Strat มันมันเล่นเป็นตัวตัวไม่ได้นะมันเล่นได้แต่ว่า มันไม่มันไม่เขาเรียกว่ามันไม่เอ่อ มันไม่แสดงออกอารมณ์ อารมณ์หัวโน้ต คือคือมันไม่มันโน้ตมันไม่แสดงอารมณ์ ถ้าเราเล่นถ้าเราเล่นสายหรือเล่นเคลียร์เนี่ยถ้าเราเล่นเคลียร์เนี่ย เล่นเคลียร์คำว่าเล่นเล่นเคลียร์หมายถึงว่าเล่นแบบกดแล้วดีดกดตัวนึงแล้วดีดออกมาเป็นโน้ตเป็นเป็นตัวตัวเนี่ยมันมันไม่แสดงอารมณ์กับ มันไม่แสดงอารมณ์กับโน้ตแบบนั้นอ่า คือพอเวลาเราอ่าพอเรารีดเสียงมันเนี่ย มันจะมีเสียงอย่างอื่น ก้องกังวานมาด้วยมันมันมันมาจากเพราะว่าด้วยอ่าด้วยสปริง tremolo มันหรืออะไรพวกเนี้ยใช่ไหมมันจะมีเสียงสังเกตถ้าเราถ้าเราดีดถ้าเราดีดออกมาตัวเนี่ย เนี่ย มันจะเป็นรอยมันจะลอยมันจะไม่เหมือนกับพวกเราเวลาเราเล่น Tele หรือเล่นเล่นกีตาร์อื่นที่มัน ที่มันให้ให้เสียงให้เสียงโน้ตเดี่ยวได้ดีอ่ะ เห็นไหมสมัยสังเกตเวลา Strat มันจะชอบมันจะต้องเล่นแบบแบบ อะไรประมาณอย่างเงี้ยมันต้องมีความแบบความ dirty ความลกๆอ่ะ ฉะนั้นเวลาเราเล่นโน้ตเดี่ยวเราอยากจะเราบางทีเราอยากจะเล่นโน้ตเดี่ยวปุ๊บเนี่ยถ้าเราเล่นโน้ตแบบสมมติเราเล่นต้องการเล่นโน้ตเนี่ยเราเล่น แล้วดีดมา อย่างเงี้ยมันดูมันดูตลกเห็นนะเพราะว่ามันเพราะว่ามันด้วยความที่โน้ตโน้ตเดี่ยวไม่เพราะมันไม่เหมือนกับเราเล่นพวก Tele หรือพวกอะไรที่มันแบบให้โน้ตเดี่ยวกว่าฉะนั้น Strat มันเลยมันเลยจำเป็นต้องเล่นแบบ เห็นนะ แล้วส่วนใหญ่มันจะชอบกรีดขึ้นบนเพราะว่าเวลาเรากรีดขึ้นบนมันจะได้ยินเสียงเสียงแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ย ของสายล่างมันจะชัดฉะนั้นพอเวลาเราเล่นสายสี่อย่างเงี้ยมันก็จะ เห็นไหม เห็นนะมันฟังมันฟังได้ลมเวลามันกรีด มันจะเออเออเออมันเงี้ยฉะนั้นเวลาเราเล่นเทคนิคอ่ะมันจะมีเสียงอึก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 แกะแกะก็คือหมายก็สะอึกก่อนแล้วก็แล้วค่อยปล่อยโน้ตออกฉะนั้นมันจะมันจะแจ๋วมากสำหรับ Strat อย่างเช่นเทคนิคอย่างเงี้ย เนี่ยแทนที่เราจะเล่นแบบ อย่างเงี้ยเรา หรือเราจะเล่นเราเล่น อะไรเงี้ยมันจะแบบ มันจะเหมือนแบบฟังไม่รู้เรื่องแบบคนคุยไม่รู้เรื่องอ่ะมันจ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 ะถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีบนบนพวก Strat เงี้ยนะ อย่างเงี้ย ถ้าเราเล่น อย่างเงี้ยมันไม่เพราะ อย่างเวลาเล่นก็จะแบบมันก็จะต้องแบบ feeling แบบแบบ เห็นนะมันจะแบบเล่นลกๆเลยมันจะฟังมันจะฟังดูแบบ มันจะฟังดูแบบอ่ามันจะฟังดูมันจะฟังดู ถ่ายทอดอารมณ์ได้ได้ดีสำหรับ Strat แต่ว่าไอ้คำว่าเล่นลกหมายถึงว่าไอ้ตัวแต่ว่าไอ้ตัวตัวนำโน้ตมันยังต้องชัดนะหมายถึงว่าหมายถึงว่าเวลาเราเรากรีดอย่างเงี้ยใช่ไหม เวลา mute แล้วเรากรีดเนี่ยเราเราต้องการเสียงนี้ใช่ไหมมันต้องมันต้อง เห็นนะ เห็นนะ มันมันมันสายสี่มันต้องมันมันยังต้องดังนะ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเล่นใหม่ๆเนี่ยมันสายสี่มันมันยังไม่ดังมันจะเป็นงี้ อ่า เห็นนะมันต่างกันเวลาสายสี่เนี่ย เห็นนะถ้าเกิดเราเราถ้าเราไม่ถ้าเราถ้าเราไม่เนี่ยสังเกตสังเกตมือขวามันได้ดีนะ ผมจะทำจะทำข้อสังเกตพวกนี้ในในในคลิปเอในคลิปสามสิบวิอ่ะ ตรงนี้สำคัญมากเลยคือผมอยากให้ทุกคนดูที่มือขวาเพราะว่ามือขวามันคือต้นกำเนิดเสียงอ่ะคือคุณเล่นให้ตายยังไงนะถ้าเกิดว่าถ้าคุณเทคนิคมือขวาคุณดีด ลงขึ้นลงขึ้นอย่างนี้นะคือมันมันเสียงมันไม่ได้สมมติว่าถ้าเกิดผมดีดขึ้นเฉยๆผมรู้สึกผมเป็นคนที่แบบยังไม่เก่งแล้วผมแบบดีดลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นเป็นพิเศษโลโซเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเงี้ย ถ้าผมดีดขึ้น แล้วผมต้องการให้สายสี่ดังถูกป่ะเล่นเล่นเทคนิค mute เนี่ย มันจะเป็นงี้ถ้าผมดีดขึ้นเฉยๆนะมันจะเป็นงี้แล้วผมฟังฟังเสียงสายสี่นะ เห็นไหมไอเสียงที่แบบกุ๊กกุ๊กกุ๊กน่ะมันดังเท่าสายสี่เลย แต่ถ้าเกิดผมเล่น เห็นนะสายสี่ดังกว่านะ เห็นนะเพราะว่าผมผมเล่นอย่างนี้นี่ผมดีดนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ งัดแน่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บงัด พอมาสายสี่ผม เหวี่ยงมันออกนิดนึง ทั้งเนี่ยดูมือขวาผมได้ดีนะต้องต้องอย่างนี้ถึงจะถึงจะเห็นอย่างเงี้ยเหรอ เห็นนะเนี่ย เห็นนะผมไม่ใช่ผมไม่ได้ขึ้นไปเฉยๆ ผมไม่ได้ขึ้นอย่างนี้นะไม่ใช่แบบฟึงจับดึงดึงจับอย่างนี้นะ ผมเล่นอย่างนี้ เห็นนะผมผมสะบัดออกพอเวลาผมถึงสี่เนี่ยผมสะบัดออก สะบัดออกฉะนั้นเนี่ยการวันนี้เราเล่น strat เนี่ย คือการเล่น strat เนี่ยมันมันทำได้ดีในในการเล่นเล่นให้มันรกถูกป่ะแต่ว่า โน้ตที่เราจะต้องนำเสนอเนี่ยมันจะต้องอยู่มันต้องอยู่ layer ที่ที่ชัดกว่ากับ layer ที่ที่ที่มันเป็น noise หรือเป็น dirty อ่ะที่มันที่มันเป็นรกๆอ่ะ มัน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 จะต้องอยู่ใต้อยู่อยู่ใต้โน้ตที่นำเสนอฉะนั้นมือขวาสำคัญมากเวลาเราเล่นเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย คือผมพยายามทำให้ดู over ให้ให้ให้ over ให้ให้เห็นว่าว่าว่ามันเป็นอย่างนี้คือเราดีดมา แล้วก็ดีดออกไปอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เป็นการดีดแบบ ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นเหมือนที่เราแบบฝึกกีตาร์โปร่งอะไรอย่างงี้นะมันไม่ใช่อย่างนี้นะ ถ้าอย่างเงี้ยดีดดีดดีดให้ตายไงสายสายสายสี่มันคือสายสี่มันก็ไม่ออก คือมันก็ออกแต่ว่ามันมันไม่พุ่งออกมาข้างหน้าเห็นนะเนี่ยถ้าเล่นอย่างเงี้ย เห็นนะเห็นนะเนี่ยดูมือผมเนี่ยนะมันจะมีการแบบมันจะมีการแบบจึ๊ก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 นิดนึงอ่ะอ่า